สวัสดีฮะคุณผู้ชมวันนี้คลิปนี้นะฮะคือน้ำประปาเนี่ยเราใช้ ตัวกรองน้ำนะฮะประมาณเนี่ย5ขั้นตอนเนาะแล้วเราพบว่า มันรสชาติเปลี่ยนไปมันกร่อยๆปกติเนี่ยเราเปลี่ยน ไส้กรองเนี่ยทุกๆ 5-6 เดือนนะฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนมา 2-3 ครั้งแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ เราจะเปลี่ยนเครื่องกรองทั้งกระบี่เลยไปดูกันว่าเราซื้ออะไรแล้วเปลี่ยนยังไงทำยังไงนะฮะ กับคลิปเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำที่บ้านจ้า เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็ในแอปขายของทั่วไปครับเราก็ไปดูสินค้านะครับแล้วเราก็ลองดูรุ่นที่ประหยัดนะฮะแล้วก็พบว่ามีอยู่รุ่นหนึ่งที่ราคาถูกเพียง700กว่าบาทแถมยังแถมไส้กรองอีกด้วยนะเราก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็ลองมาเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ดูในคลิปนี้กันนะฮะเราไม่ใช่ผู้ขายนะจ๊ะไปดูกันเลย เอาละฮะคุณผู้ชมว่องไวมากนะฮะหลังจากนั้นไม่เกิน2วันนะฮะเราก็ได้ของมาแล้วใหญ่โตมโหฬารนะฮะ uni-pure นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วเราเปลี่ยนทั้งยวงเลยฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมเราลองเปิดกล่องเช็คก่อนนะฮะ uni-pure นะฮะอันนี้เป็น รีวิวจากตัวเราเองนะซื้อเองด้วยนะก็จะมีตัวไส้กรองนะครับ5ขั้นตอนเนาะที่มาข้างในฟิลเตอร์น่าจะอยู่ข้างในนะฮะเดี๋ยวต้องแกะออกมาเพื่อเอาพลาสติกออกก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีตัว ก๊อกนะฮะแล้วก็คู่มือแล้วก็ตัวติดตั้งนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ารูการติดตั้งจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ตัวไขสายยางนะฮะ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นที่จะมาอันนี้700กว่าบาทเองถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยนะเปลี่ยนยกเซตไปเลยส่วนอีกอันนี้ที่คุ้มกว่าก็คือในเซตเนี่ยช่วงโปรที่ผมซื้อมาเนี่ยมันแถม5ขั้นตอนเนี่ย209บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วที่ดีกว่าก็คือที่นี่เขาแถม อะไรอะ ที่เป็นหัว จุกยางนี้ด้วยอ่ะผมว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะไว้เป็นอะไหล่สำรองนะ เป็นเสร็จเนี่ยไม่เกิน820นะพอดีผมใช้คอยลดไปด้วยนิดนึง ก็คิดว่าคุ้มเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันนะฮะง่ายๆไปดูกันเลยฮะ เอาละฮะการเปลี่ยนนะฮะในเบื้องต้นอย่างที่บอกเราควรจะดึงไส้กรองออกมาก่อนนะฮะสังเกตว่ามันจะมีพลาสติกนะครับหลายๆคนก็จะชอบใส่ไปเลยไม่ได้เช็คพลาสติกต้องแกะนะฮะ อันนี้เห็นตัวผมเองเนี่ยก็ลืมแกะในครั้งแรกๆนะครับแกะเสร็จใส่ตาม step ที่เขามีให้เลยนะครับแล้วก็ไปทดแทนของเก่านะฮะ ทีนี้การหมุนเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราหมุนเนี่ยจากข้างนอกก่อนติดตั้งนะฮะเพราะว่ามันจะ ถนัดมือกว่าถ้าไปติดตั้งแล้วค่อยไขอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ คือมือจับเนี่ยฮะมันก็ต้องใช้ตรงรุ่นของเขานะไปใช้ของคนอื่นบางทีมันจะ เกลียวไม่ได้ฮะก็ต้องระวังด้วยนะฮะ เอาละฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือการทดแทนของเดิมนะครับซึ่งอันนี้ เราก็จะต้องมาเปลี่ยนแทนของเดิมนะครับซึ่ง ใน5ขั้นตอนหรือว่า3ขั้นตอนก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ลำบากที่สุดเลยนะก็คือการเจาะรูข้างหลังนะเดี๋ยวเราต้องมาดูว่ารูข้างหลังมันเท่ากันไหมนะครับแล้วก็ขั้วข้างบนเนี่ยนะฮะของก๊อกเนี่ยจริงๆมันจะดีตรงที่ว่าเขามีหมุนนะเป็นหมุนแบบหมุนเกลียวได้นะฮะเพื่อดึงออกนะครับทดแทนได้แล้วก็ดึงออกเลยนะฮะ หมุนออกเลยแล้วก็ยกตัวเก่าออกมาได้เลยนะครับพวกนี้ตัวหัวก๊อกเนี่ย รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะมีหมุนแบบนี้แหละนะฮะเป็นเกลียวแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือหนึ่งอย่างที่เราเรียนรู้นะครับก็คือว่าไอ้ตัว ข้อต่อใหม่ๆรุ่นใหม่ๆฮะมันไม่ใช่หมุนแบบนี้แล้วนะมันจะเป็นแบบต่อตรงเข้าไปเลยแล้วก็ดันให้สุดดังกึ๊บเลยนะฮะแล้วตัวนี้มันจะแน่นทันทีไม่ต้องมีต่อหมุนเกลียวแบบนี้แล้วนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะรั่วไหมเดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สื่อสารกันเนาะ เอาละฮะตอนนี้เราก็ลองเปิดดูนะฮะแล้วก็ไล่ท่อไปดูนะฮะข้อต่อพบว่า ไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับแล้วก็ข้อต่อข้างบนก็ไม่มีนะฮะใช้สายเส้นเดิมได้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนหัวก๊อกนะครับซึ่งไม่ได้ยากนะครับก็คือใส่ ตามร่องประมาณนี้ครับที่สำคัญคือต้องมีตัวพลาสติกนี้ด้วยนะกันน้ำมันไหลย้อนออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปหมุนเกลียวแค่นี้เองนะครับข้างบนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราตั้งตรงเสียบเข้าไปหมุนจบแล้วฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันฮะเอาละครับคุณผู้ชมเราต่อก๊อกต่อขั้วเราต่อ เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยว่ามันโอเคไหมด้วยการเปิดน้ำก๊อกนะฮะ ครับ น้ำก็ไหลนะฮะได้ยินเสียงน้ำไหมเอ่ย ขั้วตรงนี้ไม่รั่วนะฮะ ตรวจสอบขั้วข้างบนไม่รั่วนะฮะน้ำก็ ไหลออกมาแล้วนะฮะแล้วก็มาดูขั้วน้ำ ว่ารั่วไหมอันนี้สีของน้ำอันแรกตอนแรกเลยนะฮะที่น้ำค่อยๆออกมาใหม่ๆนะฮะไม่ถึง5นาทีแรกก็สีประมาณนี้เดี๋ยวผมดมกลิ่นให้ดูก่อน ให้ กลิ่นก็ยังไม่มีกลิ่นอะไรนะฮะก็ยังเป็นกลิ่นธรรมดาแต่ ยังไม่อยากชิมอ่ะเดี๋ยวขอรอสัก5นาทีเดี๋ยวจะชิมให้ดู โอเคคุณผู้ชมก็หลังจากที่นะฮะ ลองไปสัก 10 ลิตรทิ้งไปเนี่ยนะฮะลองชิมดูเมื่อสักครู่ก็รสชาติใช้ได้นะปกติแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นการทดสอบส่วนบุคคลเนาะก็รสชาติน้ำดีขึ้นไม่ก่อยเหมือนเคยแล้วนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ได้ลองทดสอบลองใช้งานด้วยตัวเองนะครับอย่างที่บอกเราเป็นคลิปที่ทำเพื่อ เป็นข้อมูลกับ ประชาชนทั่วไปนะเป็น FC ทั่วไปไม่ได้ขายของยังไงก็มีประเด็นคอมเมนต์ยังไงก็บอกกันนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนด้วยประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะฮะสวัสดีครับ